สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงปฏิบัติพระกรณียกิจแทนพระองค์นะครับในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ประจำปีการศึกษา 2553 เป็นวันแรก วันนี้เวลา 14:05 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จแทนพระองค์ไปยังมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ประจำปีการศึกษา 2553 โดยในปีนี้สภามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาวิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายปริญญานิติศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาโดยมีผู้สำเร็จการศึกษาทั้งในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมทั้งสิ้น 3,371 คนในการนี้ได้พระราชทานพระโอวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า บัณฑิตทั้งหลายถือเป็นทรัพยากรบุคคลอันทรงคุณค่าของประเทศเพราะเป็นผู้มีความรู้สูงและมีสติปัญญาความสามารถที่จะนำพาประเทศให้รุ่งเรืองก้าวหน้าได้ทุกคนจึงควรภาคภูมิใจและควรยินดีที่จะได้มีโอกาสตอบแทนบุญคุณของแผ่นดินด้วยการนำความรู้ความสามารถไปใช้ประกอบกิจการงานสร้างสรรค์ประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติในเรื่องการทำงานให้บังเกิดผลเป็นประโยชน์นั้นใครจะขอฝากข้อคิดว่าบัณฑิตทุกคนจะต้องมีความมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติงานให้สำเร็จแล้วลงมือทำด้วยความตั้งใจจริงและความขยันหมั่นเพียรทั้งต้องรู้จักขวนขวายศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมให้ก้าวหน้าอยู่เสมอข้อสำคัญแต่ละคนจะต้องปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและด้วยความเสียสละโดยมุ่งประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนดังพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมราชชนกที่ว่าขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งหากปฏิบัติได้ดังนี้บัณฑิตก็จะสามารถสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ประเทศชาติและเป็นทรัพยากรบุคคลอันมีค่าของบ้านเมืองได้อย่างแท้จริง